สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ระหว่างยูเครนกับทางด้านรัสเซียนะครับ มีการออกมาเปิดเผยของสื่อมวลชนของยูเครนบอกว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนนั้น ได้มีการสั่งปลดนายทหารระดับสูงถึงสองคน หลังสูญเสียพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของคนทั้งสอง ในขณะที่ ฝั่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็สร้างเซอร์ไพรส์นะครับ ไปร่วมชมการซ้อมรบร่วมระหว่างรัสเซียเบลารุสประชิดชายแดนนาโต แล้วก็ออกมาเปิดเผยว่ามีทหารเข้าร่วมซ้อมรบกว่า หนึ่งแสนนาย เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวัน ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้น ยูเครนสกาสื่อของยูเครนรายงานเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับว่า พลเอกโอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนได้มีคำสั่งปลดผู้บัญชาการกองพลที่ สิบเจ็ด แล้วก็กองพลที่ ยี่สิบ นะครับในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมากองพลที่ สิบเจ็ด อยู่ภายใต้การนำของโวโลดิเมียร์ซิเลนโกซึ่งตั้งอยู่ในแคว้นซาปอริเซียซึ่งกองทัพยูเครนสูญเสียหมู่บ้านอย่างน้อยหนึ่งแห่งบนฝั่งแม่น้ำดานิโปรส่วนกองพลที่ ยี่สิบ นำโดยมักซิม คิทูอินประจำอยู่พรมแดนระหว่างโดเนตสทางตะวันออกกับดานิโปรเปตรอฟทางตอนกลางซึ่งกองกำลังรัสเซียประกาศความสำเร็จยึดหมู่บ้านได้หลายแห่งในพื้นที่ดังกล่าว รายงานของสื่อยูเครนสำนักนี้ตรงกับสำนักข่าวอินเตอร์เฟกของรัสเซียที่ระบุว่านายทหารทั้งสองนายนั้นถูกโยกไปทำหน้าที่อื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระทรวงกลาโหมของรัสเซียแถลงในวันเดียวกันว่ากองทัพรัสเซียสามารถยึดหมู่บ้าน โอฮิฟเกในซาปอริเซียได้อีกหนึ่งแห่งทางด้านวลาดิเมียร์โรกอฟเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่รัสเซียแต่งตั้งในพื้นที่ดังกล่าวบอกกับสำนักข่าว อาร์ ไอ เอ ของรัสเซียว่าทหารรัสเซียทะลวงแนวป้องกันของยูเครนและยึดพื้นที่ได้ราว สามสิบ ตารางกิโลเมตรด้วยกัน ด้านสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ อี เอ รายงานเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าทีมงานของ ไอ เอ อี เอ ที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนได้ยินเสียงยิงปืนใหญ่ใกล้กับที่ตั้งโรงไฟฟ้าและเห็นควันสีดำพวยพุ่งขึ้นมาถึง สาม จุดด้วยกันต่อมาพบกระสุนปืนใหญ่หลายนัดตกในพื้นที่นอกโรงไฟฟ้าห่างประมาณสัก สี่ร้อย เมตร จากคลังน้ำมันดีเซลที่ตั้งอยู่ด้านนอกทางด้านราฟาเอลกรอสซี่ผู้อำนวยการ ไอ เอ อี เอ ระบุว่ายังไม่ได้รับรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตหรือว่าเกิดอุปกรณ์เสียหายกับโรงไฟฟ้าแต่เป็นเหตุการณ์ตอกย้ำอีกครั้งว่าความปลอดภัยและความมั่นคงทางนิวเคลียร์ตกอยู่ในอันตรายได้ทุกเวลา ทางด้านกองทัพรัสเซียยึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปมีเตาปฏิกรณ์ทั้งหมด หก เตาด้วยกันตั้งแต่ช่วงสัปดาห์แรกๆหลังจากที่พวกเขาเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดสงครามกว่า สาม ปีสองฝ่ายมักกล่าวหากันและกันว่าเป็นการกระทำ ที่อันตรายต่อความปลอดภัยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้ปัจจุบันนั้นเตาปฏิกรณ์ก็ปิดอยู่นะครับแต่ต้องรอความเย็นเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่อยู่ข้างในด้วยนะครับ ยูเครนรายงานในวันเดียวกันว่ามีผู้เสียชีวิตสองคนจากการโจมตีของรัสเซียในช่วงข้ามคืนวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายนที่แคว้นซาปอริเซียทำให้เกิดไฟไหม้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บอีกอย่างน้อยเก้าคนแต่ไม่ได้ระบุว่าเป้าหมายคืออะไรกับที่แคว้นมิโคลาอีฟทหารรัสเซียนั้นยิงเข้าไปในฟาร์มฆ่าชีวิตคนขับรถแทรกเตอร์ขณะกำลังทำงานอยู่เสียไปอีกหนึ่งรายนะครับ ในขณะที่มีความเคลื่อนไหวของทางด้านฝั่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียโดยเบลารุสนั้นออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่ามีทหารเข้าร่วมซ้อมรบร่วมกับรัสเซียภายใต้ซาบัต สองพันยี่สิบเจ็ด เพียง เจ็ดพัน คนในส่วนที่จัดขึ้นในเบลารุสโดยกองทัพสหรัฐส่งผู้แทนร่วมสังเกตการณ์ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียกล่าวระหว่างเดินทางไปร่วมชมซ้อมรบโดยไม่มีการประกาศล่วงหน้าที่ศูนย์ฝึกโมลิโนแคว้นนิชนีนอฟโกรอสเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนบอกว่าเวลานี้เราอยู่ในช่วงสุดท้ายของการซ้อมรบทางยุทธศาสตร์โดยมีทหารเข้าร่วมกว่า หนึ่งแสน คนกระจายตามศูนย์ฝึก สี่สิบเอ็ด แห่งพร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์นับหมื่นรายการรวมถึงเครื่องบิน สามสิบสาม ลำและเรืออีก สองร้อยสี่สิบเจ็ด ลำประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งอยู่ในเครื่องแบบทหารในฐานะผู้บัญชาการทหารสูงสุดของรัสเซียกล่าวด้วยว่ามีผู้แทนจาก ยี่สิบห้า ประเทศเข้าร่วมซ้อมรบในครั้งนี้ในจำนวนนี้ สิบหก ประเทศส่งผู้แทนสังเกตการณ์สำนักข่าวในรัสเซียรายงานโดยอ้าง ทำเนียบรัฐบาลรัสเซียว่ามีทหารจากอินเดียอิหร่านบังคลาเทศบูกินาฟาโซคองโกและมาลีมาร่วมซ้อมรบอีกด้วยการซ้อมรบซาปัตทำให้สมาชิกนาโต้ในฟากตะวันออกของยุโรปตั้งอยู่ในความเตรียมพร้อมระดับสูงหลังจากโดรนรัสเซียถูกยิงตกในโปแลนด์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ทำให้รัฐบาลของโปแลนด์นั้นตัดสินใจปิดชายแดนติดกับเบลารุสอย่างไม่มีกำหนดผู้นำรัสเซียกล่าวว่าซาปัต สองพันยี่สิบห้า มีเป้าหมายซ้อมป้องกันและขับไล่การรุกรานที่อาจจะเกิดขึ้นกับทางด้านยูเนียนสเตทซึ่งเป็นชื่อที่ใช้เรียกพันธมิตรรัสเซียเบลารุสขณะที่นายกรัฐมนตรีโดนัลด์ทัสของโปแลนด์กล่าวด้วยว่าการซ้อมรบดังกล่าวถูกออกแบบมาเพื่อจำลองการยึดซูวานสกี้ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญในโปแลนด์รัฐบาลโปแลนด์สั่งตรึงกำลังทหาร สี่หมื่น นายใกล้ชายแดนเบลารุสระหว่างการซ้อมรบในช่วงนี้ด้วย รัสเซียเปิดเผยว่าได้ทำการซ้อมยิงขีปนาวุธซูเปอร์โซนิกอย่างเซอร์คอนรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพเรือโดยยิงจากเรือฟริเกตลำหนึ่งในทะเลแบเรนต์ซึ่งยิงกันไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านกองทัพเบลารุสเปิดเผยว่ามีแผนฝึกซ้อมประจำการอาวุธนิวเคลียร์ในการซ้อมรบครั้งนี้อีกด้วย รัสเซียและเบลารุสนั้นเคยจัดซ้อมรบซาปัตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีทหารเข้าร่วมมากถึง สองแสน คนไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้นรัสเซียส่งทหาร ปฏิบัติการเข้าไปในยูเครนในปีถัดไปทำให้การซ้อมรบครั้งนี้เป็นที่จับตาจากตะวันตกอย่างมากซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่เกิดความตึงเครียดกับประเทศสมาชิกนาโตอยู่ในระดับสูงด้วยครับในขณะเดียวกันนั้นก็มีความเคลื่อนไหวจากประเทศสมาชิกนาโตอย่างสวีเดนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นสวีเดนนั้นประกาศยุติการช่วยเหลือด้านการพัฒนาต่อเมียนมาภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเพื่อให้ความสำคัญกับยูเครน ทางด้านเบนจามินดูซ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงความร่วมมือเพื่อการพัฒนาและการค้าต่างประเทศของสวีเดนออกมาระบุนะครับว่ารัฐบาลสวีเดนจะยุติการช่วยเหลือด้านการพัฒนาต่อเมียนมาภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อมุ่งเน้นไปที่การสนับสนุนยูเครนเป็นหลัก โดยรัฐบาลสวีเดนระบุว่าที่ผ่านมายูเครนถือเป็นแนวป้องกันเสรีภาพของยุโรปสวีเดนจึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนทิศทางการช่วยเหลือไปที่ยูเครนโดยสวีเดนวางแผนเพิ่มการสนับสนุนทางทหารให้ยูเครนนะครับ สี่พันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับและสนับสนุนด้านพลเรือนไม่น้อยกว่าหนึ่งล้าน กว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบเอ็ด นะครับรัฐบาลสวีเดนก็มีการระบุนะครับว่าสวีเดนถือเป็นผู้สนับสนุนการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยและภาคประชาสังคมของเมียนมามาอย่างยาวนานรวมถึงสื่ออิสระโดยภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การสนับการสนับสนุนทั้งหมดต่อเมียนมาจะสิ้นสุดลงอย่างไรก็ตามครับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมยังคงดำเนินต่อทางด้านองค์กร Human Rights เมียนมาเตือนว่าการยุติการช่วยเหลือในครั้งนี้จะลดเงินสนับสนุนสื่ออิสระลงในปีละ สองจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐและกลุ่มสิทธิมนุษยชน ลงอีก สองจุดห้าห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐส่งผลให้การดำรงอยู่ขององค์กรเหล่านี้ตกอยู่ในความเสี่ยงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นติดตามมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันนั้นท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่ผมนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับสมัครสมาชิกรายเดือนเดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ